เรียบร้อย อ๋อ
เป็นยังครับ
ผ่านออกไม่ได้ แต่จริงๆมันอยู่
เพราะว่าวันก่อนผมก็ขึ้นมากับนายอำเภอ
อ๋อ
มา
รั้วอยู่ดีนะ
ครับผม ชั้นที่สามารถไปขึ้นได้แต่ชั้นที่สองนี่ไปไม่ได้
เอา
อันนี้เป็นคือของเรามาตรวจ
ลงมาตรวจแล้วก็ขึ้นไป
เราไม่มีกุญแจครับผมเราไม่มีกุญแจเราก็ต้องรับที่นี่ครับ รั้วกั้นติดฝั่งหน้าผาเลย
แล้วทำไมต้องสามชั้น
นะครับ
ทำไมต้องกั้นต้องสามชั้น
ก็ดัน
อืม
ล่องลงไปจะเป็นจุดอคร
อืม
ที่อยู่ฝั่งขวามือครับผม
อืม
เป็นตมเป็นอะไรอยู่
อืม
เราต้องตรวจต้อง ผ่านใบอะไรบ้างครับ
อืม แล้วอันสุดท้าย
อันสุดท้ายก็ขึ้นไปหาเรา แล้วก็ไปตรวจโรคตรวจอะไร ครับ ก็คือ
ก็ไปเจอสามชั้นของเขา
ครับผม
ของเขามาก็คือเข้ามาเลย
ครับผม
แล้วก็มาสามชั้นของเรา
ครับผม
แต่ถ้าเป็นคนของเราเข้ามาก็ต้องเจอสามชั้นเขาก่อน
ครับผม
แล้วก็มาเจอสามชั้นเราอีก ตรงข้ามกับพะเยา นะจะตรงข้ามกับพะเยาเลยขึ้นไปอีกก็จะกลายเป็นแขวง บ่อแก้ว ของเรายังเป็นแขวงชัยบุรีอยู่ เมืองที่ตรงข้ามของเราจริงๆเหมือนสองเมืองข้ามกับ ทุ่งช้างตัวเมืองนะกำลังทหารส่วนใหญ่ก็จะวางตรงนั้น ฝั่งของเราเนี่ย ภารกิจของเราคือป้องกันชายแดนป้องกัน กำลังสปป.ลาวมาเนี่ย ที่จะเข้ามาในประเทศไทยเรานี่คือภารกิจของเราแต่มองดูแล้ว เขาก็ไม่มีกำลังอะไรมากมายที่จะเข้ามา มัน นะขายก็ไม่เคยได้ แล้วถ้าเกิดมีผลผลิตจากต่างประเทศเข้ามาอีก นะที่ขายในราคาที่ถูกกว่า นะราษฎรประเทศไทยก็ขายไม่ออกอีกตามมาละ นะชาวบ้านจำเป็นต้องเผา เพราะว่าเก็บเกี่ยวเสร็จ เขาก็ไม่รู้เอาเศษฟางเศษ ตอซังไปทิ้งที่ไหนก็ต้องเผา เพื่อ จะปลูกในต้องรบกวนพวกเรานะครับจุดตรวจ จุดสกัด เพราะว่าในภารกิจ ของทางทหารเองเนี่ยก็ป้องกันชายแดน สถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ปกติเพราะว่ามี ส่วนหนึ่งกำลังของผมเนี่ยของทหารพราน ก็ไปลาดตระเวนตามแนวชายแดน
วันนั้นมีการลักขโมย
ก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ ขอบคุณแทนประชาชนขอบคุณแทนพี่น้อง พวกเราในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในหน้าที่ของข้าราชการ ทั้งทหารตำรวจยังคงต้องตึงกำลังอีกครับ อันนี้ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว ก็ต้องช่วยกันนะครับพวกผมก็จะช่วยอยู่กับ